ในภาคเหนือยังคงประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังนะคะ สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั้งในแง่อาหารการกินและสถานที่สำหรับการอยู่อาศัยค่ะ เจ้าหน้าที่นำเอาอาหารน้ำดื่มลุยน้ำเข้าไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่หมู่1ตำบลภูมิอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรค่ะ ที่นี่มีน้ำท่วมมานานหลายวันแล้วนะคะ ประชาชนประสบปัญหาความเดือดร้อน นางศรีวรรณมีรัตน์ชาวบ้านบอกว่าอาศัยอยู่กับแม่ซึ่งเป็นคนพิการค่ะ น้ำท่วมก็ไปไหนมาไหนไม่ได้ เดือดร้อนเรื่องอาหารการกินและที่อยู่อาศัยค่ะ
พอน้ำท่วมทำไงช่วยเหลือตัวเองไงบ้างอะครับ
ก็ทำยังไงอ่ะเนี่ย เขามาช่วยมั่ง
อ๋อ
พวก
เดินออกไปข้างนอกไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยจ้ะ
แล้วอาหารการกินทำไงอะครับ
ก็ฝากเขาไปซื้อ
อ๋อ
ฝากเขาไปซื้อจ้ะพอกันไปไม่ได้
อ๋อ ลงบ้านไม่ได้เลยฮะ
ไม่ได้นะไม่ได้
เดือดร้อน
ก็เนี่ยยังว่าไปหาหมอวันที่4ก็ไม่รู้จะออกไปยังไง
อืมเดือดร้อนมากไหมครับเนี่ย
ร้อนมากเลยจ้ะ
ที่จังหวัดนครสวรรค์ชาวบ้านในหมู่ที่ 6 ชุมชนบางปรอง ตำบลนครสวรรค์ออก อำเภอเมืองนครสวรรค์ เก็บข้าวของขึ้นหนีน้ำนะคะ น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาล้นตลิ่งเข้ามาท่วม ชาวบ้านบอกว่าระดับน้ำเนี่ยสูง 20-60 เซนติเมตรนะคะ แนวโน้มก็ยังคงเพิ่มสูงอยู่ นายสุภชัยมโนการผู้อำนวยการชลประทานจังหวัดนครสวรรค์บอกว่าตอนนี้ยังมีน้ำจากแม่น้ำยมในจังหวัดสุโขทัยและแม่น้ำน่านจากจังหวัดพิษณุโลกไหลลงมาเติมมากขึ้นนะคะ พื้นที่ต่ำริมแม่น้ำสองสายนี้รวมไปถึงเจ้าพระยาจะมีน้ำล้นตลิ่งเพิ่มค่ะ ขอให้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมือ ส่วนถนนสายบ้านตากแม่ระมาดในจังหวัดตากที่ถูกน้ำพัดขาดวันนี้เจ้าหน้าที่จะเข้าไปซ่อมแซมให้สามารถกลับมาใช้งานได้เร็วที่สุดนะคะเนื่องจากเป็นเส้นทางหลักที่ชาวบ้านใช้สัญจรและขนส่งพืชผลทางการเกษตรค่ะ